ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะมาคุยเรื่องของปวดท้องกันค่ะคุณผู้ชม มาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะคุยคำว่าปวดท้องให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่า
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณหมอเรียกว่าจะได้เช็คอาการตัวเอง พูดอย่างนี้ได้ไหมคะ
อาครับ
เพราะว่า
ได้เลยครับ
คำว่าปวดท้องมันดูกว้าง
กว้างครับ
กว้างมาก
และเป็นอะไรที่เป็น สิ่งที่วินิจฉัยไม่ได้ง่ายนะ เพราะ
คือมองอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคุณหมอ
ใช่ไม่รู้เพราะอวัยวะในช่องท้องมีหลายอย่าง
ค่ะ
ครับ แล้วบางคนเนี่ยโอ้โฮแบบมาถึงปวดท้องเราก็นึกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะ
อืม
ก็อาจจะเคยเห็นข่าวบ้างอะเนาะ
ค่ะคุณหมอ
ปวดท้องแล้วเสียชีวิต
อาใช่ค่ะ
นะครับประวัติที่เราโดนกระแทกมาหรือประวัติที่เรามีโรคประจำตัวอะไรคงต้องเล่าให้หมด นะครับอันนี้มีความสำคัญเพราะสมัยนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในช่วงโควิดเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากไปโรงพยาบาล
อืมค่ะ ค่ะ
คนไข้มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากออกไป ในแหล่งชุมชนใช่ไหมครับ
อืม
บางทีเราจะใช้ว่าปวดท้องเดี๋ยวก็ไปซื้อยากินเอง
ค่ะ
เดี๋ยวลองนอนพักสักแป๊บนึงว่าหายไม่หายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราอาจจะต้องมาคอยสังเกตว่าอะไรที่มันต้องไปหาหมอแล้วล่ะ
อืม อา
จะอยู่รอที่บ้านไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ก็คือสัญญาณปวดท้องแบบไหนถึงชี้ชัดว่าเป็นน่าจะเป็นโรคประมาณนี้
อือฮึ อืม
ควรจะไปหาหมอนะหรือว่าอาการแบบนี้อ๋อกินยาแบบที่เคยกินอยู่ก็น่าจะดีขึ้น
ครับ ครับ
คุณหมอเรื่องนี้มันสำคัญมากๆใช่ไหมคะการแยกประเภทหรือว่าแยกอาการ
ใช่ครับ เพื่อจะได้รู้ว่าน่าจะเป็นโรคอะไร
ของอาการปวดท้อง อืม
นะครับแล้วถ้าเป็นโรคอะไรแล้วเราก็จะได้รักษาให้ถูกกับโรคนั้น
ค่ะ
นะครับอันนี้สำหรับฝั่งคุณหมอนะ
อืม <chuckles>
คุณหมอก็ต้องซักประวัติเลยว่าปวดส่วนไหนอะ
ค่ะ อา
เบื้องต้นเราต้องรู้ก่อนว่าปวดที่บอกว่าปวดท้องเนี่ยปวดทั่วเลย
อืม
หรือปวดเฉพาะข้างบนสะดือเวลาเราแยกว่าเหนือสะดือกับใต้สะดือละกัน
อ๋อค่ะคุณหมอ
นะครับ ถ้าปวดเหนือสะดือแสดงว่ามันอาจจะเป็น อวัยวะส่วนบนๆเนี่ยแหละนะก็จะมีแค่กระเพาะตับนะแล้วลำไส้เล็กส่วนต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
นะซึ่งอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระเพาะอาหารอักเสบลำไส้เล็กเป็นแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะมีเรื่องของตับนะเรื่องของตับแล้วก็ข้างซ้ายเป็นม้ามนะมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้แต่อย่าลืมนะครับใครจุกลิ้นปี่เนี่ยต้องระวังเป็นโรคอะไรได้อีกครับ
อืม ค่ะ อืม อาค่ะ เอถ้าเป็นนี่เคยเป็นไหมกรดไหลย้อนไหมคุณหมอหรืออะไรอีก
มีกรดไหลย้อนก็เป็นได้แต่กรดไหลย้อนอาจจะมีขึ้นมา
<chuckles> อ๋ออาๆรู้สึกขึ้นมา
แสบๆหรือมีการเรอเปรี้ยว
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ต้องนึกถึงคือโรคหัวใจครับ
เดี๋ยวนะคะคุณหมอแต่มันอยู่ในช่วงท้องช่องท้องตรงนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่เรื่องหัวใจอยู่ตรงนี้
อา
ลิ้นปี่อยู่ตรงนี้ นะบางครั้งเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าการร้าวไปได้
ค่ะ อืม
นะบางทีปวดเนี่ยหัวใจไม่จำเป็นต้องแน่นอย่างเดียวบางทีมาจุกที่ท้องก็มี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเริ่มผิดสังเกตว่ากินยาไปแล้วกินยาธาตุน้ำขาวไปแล้วหรือเอ๊ะทำไมไม่ดีขึ้นเลย
อืม ค่ะ
แล้วรู้สึกเริ่มเหนื่อย ช่วงนี้ทำไมเหนื่อยง่ายขึ้น
อืม
ยังไงก็ควรจะรีบไปพบคุณหมอ ห้องฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะวินิจฉัยต่อไปครับ
ค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีอาการปวด เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราเป็นโรคอะไรจริงๆถ้าสมมุติเราวินิจฉัยเองถูกต้องไหมคะคุณหมอเพราะที่คุณหมอไล่เรียงมาให้ดูเมื่อสักครู่นี้อวัยวะข้างในคุณหมอบอกว่าตรงนั้นอาจจะเจ็บอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นโรคนี้ได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มันน่ากลัวนะคุณหมอ
ใช่ครับจริงๆถ้าเราเห็นอวัยวะแล้วเราจะรู้เลยโอ้โหร่างกายมันซับซ้อน
<chuckles> เออ ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บจะรู้เลยว่าเป็นอะไร
นั่นสิคะ
บางงั้นไม่ต้องเรียนหมอก็ได้ถูกไหมครับใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
บางคนบอกว่าปวดท้องแต่ปวดอยู่ลึกๆอย่างเงี้ย
อา
ปวดอยู่ลึกๆทะลุไปหลังอย่างเงี้ยปวดท้องแต่ทะลุหลังเนี่ย
อืมค่ะ
ถ้าสไตล์ของคุณหมอก็จะคิดตับอ่อนหรือเปล่าตับอ่อนอักเสบหรือืเปล่าหรือเป็นเรื่องอะไรหรือเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ในช่องท้องที่มีปัญหาหรือเปล่าพวกนี้มันก็อาจจะเจ็บทะลุหลังได้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องบอกให้ได้ว่ามันปวดตรงไหนกันแน่
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้ามันปวดล่างๆ
ค่ะ
ใต้สะดือเอียงมาทางขวา อันนี้ก็ต้องนึกถึงไส้ติ่งอักเสบถ้ายังไม่ได้ตัดไปนะครับ
ไส้ติ่ง ค่ะ
บางทีเราต้องรู้ตำแหน่งว่าปวดตรงไหนมากที่สุด
ค่ะ อืม
คือมันอาจจะทั่วๆเราอาจจะแยกไม่ได้แต่เราน่าจะต้องพอบอกได้ว่าบนหรือล่าง
ค่ะ
ซ้ายหรือขวา
อืม
นะครับแล้วมันปวดนานแค่ไหนมันปวดมานานเป็นปีไหมหรือมันเพิ่งปวดวันสองวันนี่คนละเรื่องกันเลย
เรื้อรังไหม <chuckles> ค่ะ อืม
นะครับอีกอันนึงมีอาการอย่างอื่นไหมคลื่นไส้อาเจียนด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
หรือมีอาการผิดปกติอะไรอย่างอื่นบ้างครับที่มันเข้าข่ายนะเราจะได้พอที่จะทราบมีอาการอะไรบ้างแล้วทำยังไงถึงดีขึ้น
อืม ค่ะ
บางคนบอกนอนก็หายบางคนบอกต้องกินยาลมถึงจะหายบางคนบอกว่า
อืม
ต้องขับถ่ายแล้วถึงหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอโรคที่เกิดจากอาการปวดท้องอยากให้คุณหมอบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าจริงๆแล้วมันมีโรคอะไรได้บ้างที่ต้องระวังเลยถ้าเป็นลักษณะแบบปวดเบื้องต้นแบบนี้
ครับ เบื้องต้นก็ที่เจอเยอะที่สุดนะก็คือเรื่องของโรคกระเพาะอาหาร
ค่ะ
นะครับเป็นแผล
อืม
หรือกระเพาะอาหารอักเสบนะครับเจอเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้กินอาหารไม่ตรงไม่ค่อยเป็นเวลากัน
อืม
นะครับดังนั้นเราก็ควรจะพยายามกินอาหารให้เป็นเวลาแล้วก็เลี่ยงของพวกของรสจัดนะถ้าเรามีปัญหาเรื่องแผลในกระเพาะแล้วก็ควรจะรักษาต่อเนื่องนะ
ค่ะ อืม
แผลเนี่ยเวลาเราเป็นแผลใช้เวลานานไหมกว่าจะหาย
ข้างนอกขนาดข้างนอกนะคะคือเราไม่ได้เอาผิวไปแช่น้ำตลอดก็นานนะคุณหมอ
นานไหม นะแต่ลำไส้กระเพาะเนี่ยต้องบีบตลอดนะ
แล้วมันชื้นด้วยคุณหมอ
กินอะไรก็บีบตลอดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พักมันเลยไม่กินอาหารอ่อนนะยังไงก็
<chuckles> ค่ะ อื ม
มันหายช้าเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ยาด้วยแล้วก็ปรับเปลี่ยนการกินด้วยใช้เวลาอย่างน้อย3อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับโรคกระเพาะแต่ถ้าอีกอันนึงที่เจอได้ก็คือเรื่องของท้องผูกก็เจอได้ในผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็จะมาด้วยปวดท้องได้เลยแต่มักจะอาจจะปวดอยู่ล่างๆซ้าย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มาด้วยกินอะไรไม่ค่อยลงนะเพราะมันไม่ถ่ายไง
ค่ะ อืม <chuckles>
เมื่อมันของเก่าไม่ออกของใหม่ก็ไม่เข้าคิดง่ายๆนะครับถ้ากินไม่ค่อยลงแล้วท้องอืดๆแน่นๆก็ลองถามนิดนึงว่า
ค่ะ อืม
ขับถ่ายได้ดีไหมถ่ายทุกวันไหม
ค่ะ
นะคนเราต้องถ่ายอย่างน้อยสักทุกวันนะวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ถ่ายเลย3วันก็แล้ว4วันก็แล้วเนี่ย
อืม
ยังไงมันก็มีแต่ของเสียในร่างกายเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมีการไปใช้ยาระบายหรืออาจจะต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมถึง ท้องผูกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะที่คุณหมอยกตัวอย่างมาคุณผู้ชมลองเช็คอาการตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็ลองดูว่าจริงๆแล้วอาการที่เราปวดท้องเนี่ยมันเป็นแค่อาการปวดท้องในเบื้องต้นอาการเล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งโรคกระเพาะนี่ก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้อย่างที่คุณหมอบอกเนาะ
อือฮึ ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้คุณหมอย้ำถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพหน่อยค่ะเรื่องของอาการปวดท้องเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้
ครับ ครับคือปวดท้องต้องบอกว่าถ้าเรามีอาการปวดท้องถ้ามันรุนแรงแบบเหมือนจะทนไม่ไหวอ่ะเหมือนมีอะไรฉีกขาดอยู่ข้างในเหงื่อแตกใจสั่นหน้ามืดจะเป็นลมอันนี้ไปโรงพยาบาลทันทีนะครับอันนี้ย้ำนะครับอาจจะเป็นเรื่องของหลอดเลือดอาจจะเป็นเรื่องของการกระเพาะทะลุหรืออะไรอย่างเงี้ยเจอได้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็การอักเสบรุนแรงอันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยแต่ถ้ามันปวดเรื้อรังมานานแล้วเป็นตอนระหว่างมื้ออาหารเช่นก่อนกินข้าวหรือหลังกินข้าวอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของกระเพาะอาหาร
อืมค่ะ
อักเสบแล้วลำไส้อักเสบพวกนี้ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการกิน
ค่ะ
กินอาหารย่อยง่ายๆกินอาหารที่มันอ่อนๆหน่อยแล้วก็ไปพบคุณหมอรักษาเรื่องของแผลนะครับแต่ถ้าอย่างอื่นเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าตำแหน่งที่ปวดก็จำอาการของเราไว้ว่ามันมักจะเป็นตอนไหนแล้วก็ไปเล่าให้คุณหมอฟังนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยและที่สำคัญเป็นเรื่องใกล้ตัวคือเราเอาเรื่องสุขภาพที่ใกล้ตัวมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังเนี่ยเพราะว่าเราจะได้สังเกตอาการตัวเองไม่ได้ปล่อยให้เป็นโรคที่บางทีเราคาดไม่ถึงนะคุณหมอนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับครับ
ขอบคุณค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี